ค่ำคล้อยลอยลมแล้วเพื่อนๆ เอ้ย พามาเบิ่งป่าบักแฟงคือเก่านะ ขึ้นน้ำให้เขายามมื้อแลง ทุกแลงทุกเช้าก็บ่ได้ไปไสดอกพี่ๆ น้องๆ เอ้ย เขาก็อายุครบ 2 เดือนแล้วเนาะ เบิ่งยอด ยอดของเขาก็มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ เฮาก็ดูแลเขา ดูแลดี ความหมายก็ลูกดีเนาะเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ ช่องสุริยันมาแล้วเด้อ มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ การปลูกแฟง การปลูกแฟงนี่ก็บ่ส่ำยากส่ำง่ายเนาะพี่น้อง ขอให้เฮาเข้าใจ เข้าใจบริบทของเขาว่า ในช่วงใดอากาศเหมาะสมกับเขาเนาะ ตามที่เฮ็ดคลิปมาหลายๆ นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะยอดเขานะ เขากำลังออกหมากออกผลเนาะ เขาต่อยอดมาเขาก็จะมีหมากน้อยๆ เด้ ถึงระยะหนึ่ง 2 เดือนเนาะ หลักๆ เขาสิมีหมาก 2 เดือนโดยประมาณ ตามที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่งอยู่เป็นประจำเนาะ ก็อยากมาอัปเดตให้ชาวโซเชียลเบิ่งเนาะ นี่ลูกเขากำลังออกเนาะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็สิบ่คือหน้าฝนปานใดเนาะ การแตกแขนงแตกเขี้ยก็อาจสิบ่รวดเร็ว เหมือนจั่งหน้าฝน หน้าฝนนี่ถ้าฮอด 2 เดือนนี่แถวนี้มันสิเต็มพืชไปด้วยเขี้ยเขาแล้วเนาะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนำ การขยายเขี้ยขยายนี่ก็เลยน้อย เฮาก็พยายามเน้นสูบน้ำโดยระบบน้ำหยดให้เขาอยู่เป็นประจำ นี่ลูกของเขาก็เริ่มออกมาเด้พี่น้อง เบิ่งเทียบกับนิ้วมือก็ใหญ่กว่านิ้วมือแล้ว อันนี้ตัวแม่ออกมา นี่คือดอกของตัวแม่เนาะ อันนั้นคือดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เขาก็สิเป็นโกโดขึ้นซื่อ ยามมื้อเช้าก็อาศัยพวกชันโรงเนาะ หรือว่าผึ้งหรือมิ้ม ที่เขามาหาตอมแมลง เฮาอาศัยธรรมชาติบำบัดกันเนาะเพื่อนๆ หมากดกบ่ดกก็อยู่กับปุ๋ยกับยาเฮานี่ล่ะ นี่มาถ่ายเพื่อนๆ เบิ่ง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่ง ในการปลูกพืชปลูกผักเนาะเพื่อนๆ ยามมื้อแลง 4 โมง 5 โมงแลง ก็มีโอกาสก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ เบิ่ง แบ่งปันแนวทางให้กันเบิ่ง แบ่งปันประสบการณ์การทำงาน วิถีชาวไร่ชาวสวนเฮาเนาะเพื่อนๆ ลูกเขาก็ภาวนาขอให้ได้ราคาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเดือนมกราเนาะ ปีใหม่แล้ว ก็คาดว่าน่าจะอยู่ช่วงประมาณวันที่ 20 เพราะว่าเขาเป็นเริ่มแรกเพิ่งออกเนาะเพื่อนๆ เบิ่งหมากเขา หมากเขาก็จับบากคอ บากคอมาก็สิมีหมากเนาะ หมากน้อยๆ กำลังจับอยู่เพื่อนๆ ก็คอยติดตามเบิ่งเนาะ ผู้ใดสนใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่ว่าเบิ่งจากจังหวัดใด มักคลิปประเภทนี้บ่ สำหรับช่องแนวทางเกษตรสร้างรายได้เนาะ ชาวไร่ชาวสวน เพื่อนๆ พี่ๆ ผู้เคยติดตามรับชม รับฟังคลิปของช่องสุริยันเนาะ ผู้ซอยเกษตรอินดี้ หรือเกษตรไทบ้าน บักแฟงกำลังออกหมากแล้วเพื่อนๆ เอ้ย เพิ่นเห็นบ่ ดอกเขาก็กำลังเต็ม หน้านี้อาศัยแต่น้ำสูบเนาะ น้ำห้วย น้ำฝนบ่มี เฮาก็พยายามอยากให้มันงาม ดูแลเช้าแลงเนาะเพื่อนๆ ลักษณะลูกของเขาก็ออกมาสวยอยู่ ถือว่าลูกสวยอยู่พี่น้อง ลูกสวยเลย แล้วก็เขาก็ดี ไล่เป็นเปาะ สอง สาม สี่ เขาก็สิมีหมากมาอีก หมากเขากำลังจ่อ แล้วยอดเขาต่อเนื่อง ต่อยอด ถ้ายอดบ่สุด ความหมายของเขา เขาสิออกหมากไปเรื่อยๆ เนาะ นี่เขาเพิ่งเริ่มเป็นมีดแรกเนาะ เขายังบ่ทันได้เก็บดอก การดูแลรักษาหรือการปลูก ก็ปลูกได้หลายวิธีเนาะพี่น้อง เป็นวิธีง่ายๆ ก็คือเอาเมล็ดหยอดลงหลุมเลยก็ได้ ระยะห่างของแถวก็เมตร ระยะเมตร เมตรต่อเมตรเนาะ ระยะแถวเมตรต่อเมตร ระยะร่อง 2 เมตร 50 ถึง 3 เมตร ก็แล้วแต่พื้นที่ อันนี้ตามที่เคยปลูกมา ผมสิบ่เคยปลูกถี่ปานนี้ ระยะแถว แต่ก่อนผมสิปลูก 3 เมตรคูณ 4 เมตรเนาะ ความหมายคือว่าเราปลูกระยะแถวนี่ 3 เมตร ระยะร่องนี่ 4 เมตร ระยะร่องนี่ 4 เมตร เราก็เลยอยากทดสอบทดลองเนาะว่าระหว่างปลูกถี่ปลูกห่างผลผลิต เขาสิคือกันบ่ ก็ปลูกหาเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดหานี่ เฮาก็บ่รู้เด้ว่าเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกแบบใดเนาะ ลูกเขากำลังจ่ออยู่ ก็กำลังมีลูกน้อยเนาะ เว้าง่ายๆ ลูกน้อยเขาก็ติดออกมา ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนี่ เขาสิพืดไปเร็วเลยนี่ นำนี่เขาสิพืดอย่างรวดเร็วเลย แต่ว่าหน้านี่ดีแนวหนึ่งก็คือหญ้าบ่แฮง ถ้าหน้าฝนนี่ตึ๊บแล้วหญ้า ก็ถือว่าหาประสบการณ์ เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องติดตามรับชมเบิ่งเรื่อยๆ เด้อว่าแปลงนี้สิได้ผลส่ำใดเนาะ คันโรคบ่ระบาด แนวผมห่วงนี่ผมย้านไวรัส ถ้าได้ไวรัสลงนี่ โอ้ ยุ่งคือกันเด้พี่น้อง ไวรัสลงนี่มันก็บ่ต่อหมากต่ออิหยังให้เฮาเลยเด้ ยอดเขาสิสุดจุดปุ๊ดเลยเด้ เพราะฉะนั้นย้านที่สุดเลยช่วงนี้ เนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์เขาสิแตกแขนงดีเนาะ แขนงเขานี่ออกมาจากเหง้านี่ ต้นหนึ่งมันก็แตกเป็นห้าหกแขนง แล้วอันนี้เครือหลัก เครือหลักเขาสมบูรณ์ เขาก็สิแตกแขนงมาทางข้างอีกเนาะ ลักษณะนี้เขาสิแตกแขนงไปเรื่อย ถ้าปุ๋ยพอน้ำดีเขาก็จะมีลูกเยอะ ลูกเยอะก็หมายถึงผลผลิตเราก็จะดี ถ้าได้ราคาบัดพี่น้องเอ้ย อันได้ราคานี่ก็ยิ้มออกเนาะ สำหรับชาวเกษตรกรเฮา เอา จั่งใดก็ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ช่องผู้ช่วยเกษตรอินดี้นำแหน่เด้อเพื่อนๆ บ่ว่าสิช่องทางใดเนาะ ทั้งสีฟ้า สีแดง ก็ซอยสนับสนุนครีเอเตอร์นำกันเนาะ มาแบ่งปันแนวทางประสบการณ์ ผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไว้นะพี่น้อง สิได้ตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์นี่ก็อาจสิตอบบ่ทันปานใดเนาะเพื่อนๆ ลางเทื่อก็เข้ามาหลาย แต่ว่าในระบบเขาแจ้งมา เฮาก็เฮ็ดไปตามระบบเขาเนาะ สำหรับมือใหม่การทำมาเกษตรก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ขอบคุณทุกกำลังติดตาม